ก็ลองมาดูนะครับเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย ระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย นะครับก็คือ เป็นระบอบการปกครองที่ประชาชนเป็นใหญ่นะครับก็จะมีคำว่าประชาในประชาคือ ย่อมาจากประชาชนส่วนคำว่าอธิปไตยธิปไตยเนี่ยย่อมาจากอธิปไตย นะครับที่ต้องจำหลักๆเลยคือ3ตัวนี้ การปกครองแบบประชาธิปไตยจะแบ่งอำนาจออกเป็น3ตัวเพื่อให้มีการถ่วงดุลอำนาจกันอันแรกครับนิติบัญญัติ นิติบัญญัติ นิติแปลว่า กฎหมาย นะครับนิติบัญญัติก็เกี่ยวกับการออกกฎหมายก็ทำหน้าที่โดยรัฐสภาในรัฐสภาจะประกอบไปด้วยสส และสว ต่อมา ก็จะมีฝ่าย บริหาร คือรัฐบาลนะครับที่เราได้เลือกตั้งมา บริหารนี่ก็ทำหน้าที่บริหารประเทศ ทำให้เศรษฐกิจดี เกี่ยวกับการเชื่อมสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือตุลาการก็คือศาลตุลาการเนี้ยก็ทำหน้าที่ในการตัดสินคดีความต่างๆศาลก็จะมี4ประเภทนะครับก็จะมี4ตัวเลยก็คืออันแรกก็คือศาลรัฐธรรมนูญ อันที่2ก็คือศาลยุติธรรม อันที่3ก็คือศาล ปกครอง อันที่4คือศาลทหาร คือศาลทหารครับ ศาลรัฐธรรมนูญนี้ก็ ไว้เข้าตอนที่มีข้อพิพาทการเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับว่ามันผิดรัฐธรรมนูญไหมศาลยุติธรรมก็เป็นศาลที่พวกเราต้องเข้ากันบ่อยนะครับก็เกี่ยวกับศาลชั้นต้นศาลชั้นต้นถ้าศาลชั้นต้นตัดสินเสร็จเราไม่พอใจก็จะเป็นศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์เสร็จปุ๊บก็จะเป็นศาลฎีกา ต่อไปก็ศาลปกครองก็เกี่ยวกับที่เรามีปัญหากับรัฐ นะครับเช่นนักการเมืองทำไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็แจ้งศาลปกครองได้นะครับต่อไปศาลทหารก็เกี่ยวกับที่ทหารทำผิดหรือว่าเราทำผิดกฎหมายทหารอย่างเงี้ยก็ต้องเข้าศาลทหารนะครับ ต่อมาดูเกี่ยวกับเรื่องของ คำว่าความหมายของประชาธิปไตยก็มีคำว่า ระบอบครับมันได้คือคำว่าระบอบครับก็คือแบบอย่างธรรมเนียม ส่วนประชาธิปไตยก็คือถือมติปวงชนเป็นใหญ่ปวงชนคือประชาชนนั่นแหละเป็นใหญ่นะครับฉะนั้นสองคำนี้มารวมกันก็จึงหมายความว่าเป็น แบบอย่างหรือธรรมเนียมนะครับที่ถือ มติปวงชนเป็นใหญ่ ทีนี้ การปกครองแบบประชาธิปไตย ปวงชนเป็นใหญ่นะ ชนคนเรา เป็นใหญ่ คนเราเป็นใหญ่ นะครับคนเรามีอำนาจปุ๊บแต่อำนาจนี้เราได้เอาไปมอบให้กับ เรามอบให้กับรัฐบาล เรามอบอำนาจนี้ให้กับรัฐบาล นะครับ ซึ่งอำนาจเราให้อำนาจแก่รัฐบาลเรียบร้อย รัฐบาลก็ใช้อำนาจที่เราให้เนี่ยในการบริหารประเทศนะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับและรัฐบาลต้องทำทุกอย่างครับเพื่อตอบสนองเจตจำนงของเราให้ของประชาชนให้มันดีที่สุด ประมาณนั้นถ้าทำไม่ดีอำนาจที่เราให้ไปมันก็จะหมดไปในที่สุด ประมาณนี้นี่คือหลักการของประชาธิปไตย ต่อไปตัวนี้หลักการของประชาธิปไตยนะครับก็มีทั้งหมด4ตัวจำไว้เลย นะครับมีทั้งหมด4ตัวอันแรกคือ เสรีภาพครับ เสรีภาพก็คือ อิสรภาพในการที่ทำอะไรแล้วไม่ถูกกดขี่จากรัฐบาล อย่างเช่นเราอยากออกจากบ้านตอน 2 ทุ่มก็ออกได้ออกจากบ้านตอนตี 1ก็ออกได้นะครับโดยที่รัฐบาลไม่ต้องมาสั่งเคอร์ฟิวว่าห้ามออกประมาณนี้โดยเสรีภาพตัวนี้นะครับถึงแม้เราจะมีเสรีภาพอิสรภาพในการทำแต่ต้องไม่ ไปลุกล้ำเสรีภาพของคนอื่น นะครับ ต่อไปความเสมอภาคความเสมอภาคก็พูดถึงว่าคนเราเป็นคนเหมือนกันมีความเสมอภาคกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนเราก็มีความเสมอภาคกันทั้งหมดนะครับโดยมีความเสมอภาคกันด้านอะไรบ้างอันแรกคือด้านความเป็นมนุษย์นะครับเป็นมนุษย์เหมือนกันด้านนิติธรรมหรือด้านกฎหมายเนี่ยใช้กฎหมายตัวเดียวกันผิดเหมือนกันลงโทษเหมือนกันนะครับต่อไปในด้านโอกาสที่จะได้รับการศึกษาโอกาสที่จะได้รับสาธารณูปโภคเราได้รับเหมือนกัน อันที่4ความเสมอภาคด้านการเมืองครับมีในการลงชื่อถอดถอนเรามีสิทธิ์มีเสียงในการลงชื่อเหมือนกันนะครับ ความเสมอภาคในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอาชีพอะไรทุกคนมี1สิทธิ์1เสียงเหมือนกันไม่ใช่ว่าคนนั้นเป็นใหญ่เป็นโตแล้วเลือกไปแล้วจะมีค่าเป็น2เสียง2คะแนนอย่างนี้ก็ไม่ได้ครับ1สิทธิ์1เสียงเหมือนกันอันที่6ความเสมอภาคในการรับเลือกตั้งนะครับเรามีสิทธิ์ในการลงรับเลือกตั้งแข่งถ้าคุณสมบัติเราถึงนะอันที่7ครับความเสมอภาคทางเศรษฐกิจเราอยากประกอบอาชีพอะไรก็ได้ครับตามที่กฎหมายและรัฐธรรมนูญกำหนดที่มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อันที่3ครับหลักการประชาธิปไตยที่3ก็คือ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนอย่างที่ครูบอกไปก็คืออำนาจอธิปไตยเป็นของพวกเราเป็นของประชาชนเรามีอำนาจเรามีอำนาจ เรามีอำนาจเนี่ยเรามีอำนาจแต่เราได้มอบอำนาจให้กับ รัฐบาล นะครับ เราได้มอบอำนาจกับรัฐบาลเรียบร้อย นะครับเอาป้ายนี่เอาอำนาจไปสุดท้ายเราก็จะเป็นทั้งเจ้าของอำนาจเจ้าของประเทศเจ้าของผู้ที่ต้องปกครองและเราก็มีสถานภาพอย่างหนึ่งคือผู้ถูกปกครองเช่นเดียวกันเป็นทั้ง ผู้ปกครองแล้วก็ผู้ถูกปกครองเพราะว่าเราให้อำนาจอย่างถูกต้องตามกฎหมายให้แก่รัฐบาลเรียบร้อย อันที่4ครับหลักการเสียงข้างมากที่คุ้มครองเสียงข้างน้อยตัวนี้ก็คือประชาธิปไตยต้องเป็นหลักการประมาณนี้เลยนะ แต่ส่วนใหญ่เวลาเสียงข้างมากชนะเราก็ลืมเสียงข้างน้อยไปแล้วนะครับที่คำนี้ก็คือหลักการเสียงข้างมากคุ้มครองเสียงข้างน้อยก็คือว่าเรายังคำนึงถึงความต้องการของเขาอยู่นะครับยังคงเอานโยบายของฝ่ายค้านที่แพ้ มาช่วยสนับสนุนอยู่เพราะว่าก็ยังมีกลุ่มคน ที่ยังมีการเลือกเขาอยู่นะครับแต่นี้ต้องดูที่วัฒนธรรมประเทศของแต่ละประเทศว่า มีความ คิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง แต่ตามหลักการแท้จริงคือว่าต่อเราพวกเรามี10คน10คนบอกว่าอยากได้เสื้อรุ่นสีเขียวแต่อีก2คนบอกว่าอยากได้สีแดง สุดท้ายยังไง2คนนั้นก็เป็นคนมีความเสมอภาคเหมือนกันเราก็ต้องจัดสรรเพื่อให้มันเกิดจุดร่วมที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากที่สุดนะครับ ประเภทของระบอบประชาธิปไตยมี2อย่างครับคือทางตรงกับทางอ้อมทางตรงก็คือเรียกอย่างหนึ่งว่าประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมคือเราเข้าไปนั่งตัดสินใจเองเลย นะครับเราเข้าไปในสภาเองเลย นะครับเข้าไปตัดสินปัญหาเข้าไปประชุมอีกอันหนึ่งคือประชาธิปไตยทางอ้อมก็คือประชาธิปไตยแบบมีตัวแทนเราเลือกตัวแทนนะครับไปทำการตัดสินใจประชุมแทนเราทุกอย่างนะครับโดยเราก็ต้องให้สิทธิ์ตัวแทนนะครับก็คือให้สิทธิ์ของเขาไปในการคิดแก้ปัญหาพัฒนาประเทศพัฒนาเศรษฐกิจของเรานะครับ ต่อไปรูปแบบการปกครองมี รูปแบบการปกครองแบบประชาธิปไตยนะครับมีอยู่2หลักคืออันแรกหลักประมุขของประเทศอันที่2คือหลักการรวมและการแยกอำนาจ เอาหลักประมุขของประเทศก่อนนะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็คือ หลักประมุขของประเทศนั้นก็คือการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับทรงเป็นประมุขโดยกษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ กษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ ผู้ปกครองที่ประธานาธิบดีเป็นประมุข ประธานาธิบดีเป็นประมุข ก็มีอยู่2อย่างคือกษัตริย์เป็นประมุขก็คือเรา กษัตริย์เนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับอีกอันหนึ่งก็คือประธานาธิบดีเป็นประมุขแต่ประธานาธิบดีเนี่ยมาจากการเลือกตั้งแต่กษัตริย์มาจากทำนองว่าเป็นทายาทผู้สืบทอดอำนาจได้ นะครับ หลักการกระจายอำนาจนะครับอันที่2หัวข้อที่2เนี่ยก็คืออันแรกแบบรัฐสภา นะครับแบบรัฐสภานี้ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า มี มีสสสวนะครับ มีแบบประเทศไทยนักเรียนก็คือในหนึ่งรัฐสภาในหนึ่งห้องมีทั้งสส แล้วก็สว มีทั้งสสแล้วก็สวเนาะ ในสวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นฝ่ายนิติบัญญัติและก็จะมีฝ่ายบริหารด้วยนี่ในหนึ่งหอประชุมนะก็จะเป็นมี ฝ่ายบริหารอยู่ด้วย มีคนบริหารอยู่ด้วยก็คือมีคนที่เป็นนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารแต่เรามีตุลาการที่แยกออกเลย นี่ตุลาการ ที่แยกออกจากฝ่ายบริหารอย่างชัดเจน นะครับเพื่อให้ประเทศมัน มีการตรวจสอบได้นะครับส่วนประธานาธิบดีเนี่ยนักเรียนทั้ง3สภาเนี่ยทั้ง บริหารสสสวแล้วก็ตุลาการแยกออกจากกันเลยมาจากคนละที่เลยนะครับส่วนการปกครองแบบผสมก็คือประธานาธิบดีเป็นมาจากการเลือกตั้งแล้วก็ประธานาธิบดีเลือก นายกรัฐมนตรีนะครับเรียกว่าอำนาจโต ขอไปอำนาจอนุญาโตตุลาการก็คือประธานาธิบดีมีอำนาจในการตัดสินข้อพิพาทปัญหาต่างๆนะครับ ข้อดีข้อเสียก็คือ ของประชาธิปไตยคือ ข้อดีคือประชาชนมีสิทธิ์เข้าถึงสิทธิเสรีภาพประชาชนเสมอภาคกัน นะครับแล้วก็ได้รับเสียง ตัวแทนได้รับเสียงเข้ามาในการพัฒนาประเทศนะครับแล้วข้อดีอีกหนึ่งของประชาธิปไตยก็คือมีคนรุ่นใหม่เข้ามาตลอดนะครับมันไม่ได้มีพรรคการเมืองเดียวที่อยู่เป็นร้อยปีอย่างเงี้ยนะครับใช้สันติวิธีในการระงับความขัดแย้ง ข้อเสียก็คือดำเนินการต่างๆล่าช้านะครับใช้งบประมาณเยอะนะครับเกิดการผูกขาดอำนาจนะครับคนคนหนึ่งทำแล้วประชาชนชอบไงก็เลือกอยู่นั่นแหละนะครับ บางคนคิดถึงแต่สิทธิเสรีภาพของตัวเองจนไปละเมิดสิทธิของคนอื่นนะครับอยากประท้วงเป็นสิทธิทางการเมืองนะแต่ไปปิดถนนก็ถือว่าผิดเช่นเดียวกัน โอเคครับเรื่องของประชาธิปไตยไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ